สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ หก วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองกลวิทยาศาสตร์เรื่อง ลูกโป่งไม่แตกค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ หนึ่ง ลูกโป่งที่เติมลมแล้ว
อุปกรณ์ชิ้นที่สอง ไม้เสียบลูกชิ้น
อุปกรณ์ชิ้นที่สาม ยางรัดลูกโป่ง
ชิ้นที่สี่เทปใสนะครับผม
อุปกรณ์ชิ้นที่ห้านะครับ กรรไกรครับ
เราจะมาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ โดยที่อันดับแรกเราจะใช้ลูกโป่งที่ไม่ได้มีการติดเทปใสนะคะ เราจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นแทงเข้าไป เรามาดูกันนะคะว่าผลจะเป็นยังไง ลูกโป่งแตกนะคะทุกคน เราจะติดเทปใสลงไปบนลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งสีเหลืองติดเทปใสแล้วนะคะ เราจะมาทำการใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเสียบลูกโป่งสีเหลืองนะคะ ที่มีเทปใสว่าจะแตกไหม ตอนนี้เสียบทะลุแล้วนะคะ ปรากฏว่าลูกโป่งของเราไม่แตกนะคะ สามารถเสียบไม้เสียบลูกชิ้นผ่านลูกโป่งที่มีเทปใสติดอยู่ได้นะคะ
สรุปผลการทดลอง ลูกโป่งที่ไม่ได้ติดเทปใส เมื่อนำไม้เสียบลูกชิ้นทิ่ม จะทำให้ลูกโป่งแตก ส่วนลูกโป่งที่ติดเทปใส เมื่อนำไม้เสียบลูกชิ้นทิ่ม จะสามารถเสียบทะลุผ่านลูกโป่งได้ โดยที่ลูกโป่งไม่แตก เหตุผลที่เป็นอย่างนั้น เนื่องจากพื้นผิวของลูกโป่งทำจากยางซึ่งมีแรงยึดเกาะอยู่มาก และในลูกโป่งมีแรงตึงผิวอยู่ เมื่อติดเทปใสและเสียบไม้เสียบลูกชิ้น ยางลูกโป่งจะยึดและเกาะด้านนอกของไม้ไว้อย่างแน่นหนาทำให้อากาศไหลออกมาไม่ได้ ลูกโป่งจึงไม่แตก